สวัสดีค่ะ วันนี้ยายพรจะมาทำแอปเปิลกวนนะคะ หรือว่าแอปเปิลมูส แอปเปิลแยมอะไรประมาณนี้แหละค่ะ ที่สวีเดนเขาเรียกแอปเปิลมูสนะคะ อันนี้ก็แอปเปิลสดนะคะ ประมาณ สองกิโลอ่ะพี่น้อง แล้วก็น้ำตาลสำหรับทำแยมนะคะ ยายพรจะใช้แค่ สามร้อย กรัมนะคะ เพราะว่าไม่ชอบหวานค่ะ แล้วแต่ใครชอบหวานน้อยหวานมากก็ใส่ตามใจชอบเลยค่ะ ก็แค่นี้ค่ะวัตถุดิบเรา แล้วก็จะปอกเปลือก แช่น้ำเกลือนะคะ เพราะว่าเปิดน้ำแล้วก็ใส่น้ำเกลือละลาย เราก็จะปอกเปลือกค่ะ เพราะว่าใส่น้ำเกลือมันก็จะทำให้แอปเปิลไม่ดำใช่ไหมคะ นี่ค่ะ แล้วก็ปอกไปเรื่อยๆ พี่น้องกว่าจะปอกเสร็จมันก็ต้องดำใช่ไหม ถ้าเราไม่แช่น้ำเกลือ นี่จะพี่น้องหอมหอมแอปเปิลน่ะ มันเยอะเกินพี่น้องไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เพราะว่าอันนี้เก็บมาจากบ้านพี่สาวแฟนเนาะ เขามีอยู่สามต้น สามสี่ต้นพี่น้อง เก็บไม่ทันร่วงเต็มดิน เพราะว่าคนที่นี่เขาก็ไม่ค่อยชอบกินกัน บางทีก็ไปกิน ซื้อตามห้างเอา ดูซิเนี่ย เห็นไหมไม่ดำเลยค่ะ เห็นไหม ขาวใสเลยจ้า ไม่ดำเลย ส่วนเปลือกเขาเราก็จะเอาไปทิ้งนะคะ เราก็จะแยกขยะนะคะ อันนี้ที่นี่เขาจะแยกขยะ เปียกและแห้ง เรา เราไม่ทิ้งรวมกันค่ะ ถ้าทิ้งรวมกันก็คือโดนปรับนะคะ เจ้าหน้าที่มาเก็บขยะเขาจะไม่เอาไปเลย และเขาก็จะมีใบมาแจ้งเตือนเรา เสียค่าปรับนะคะ ถ้าทิ้งรวมกันนี่ค่ะ เขาจะเอาไปทำปุ๋ย ทำอะไรของเขานี่แหละ ไอ้ ไอ้พวกเศษอาหารเนี่ย เราก็ เขาก็จะมีถุงให้ค่ะ ถุงกระดาษนี้เราไปสา เราสามารถไปหยิบมาฟรีเลยที่ห้างสรรพสินค้าเขาจะมีวางไว้ให้ค่ะ เพราะว่าเทศบาลเขาจะวางไว้ ถุงกระดาษสำหรับใส่อาหารนะคะ ใส่เศษอาหารค่ะ เนี่ยเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะมาผ่าเล็กอีกสักหน่อยนะคะ นิดหน่อยเป็นสามชิ้น อ่า เป็นหกชิ้นเนาะ ลูกหนึ่งประมาณหกชิ้น มันจะได้เปื่อยง่ายค่ะ นี่ค่ะ นี่ผ่าไปเรื่อยๆ พี่น้องเห็นไหมมันขาวเนาะ เพราะว่าถ้าเราไม่แช่น้ำเกลือนี้เขาจะออกสีน้ำตาล แช่น้ำเกลือแอปเปิลเราก็จะขาวสีใสพี่น้อง นี่ หอมหอม อุ้ย ไม่ใช่หรอกมันจะเสียเราก็ต้องแบบว่ารีบทำ จะได้เก็บไว้นานๆ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่หม้อนะคะ ทีนี้ไม่ใส่น้ำนะคะ ทำแยม ไม่ใส่น้ำ ใส่แค่ แอปเปิลกับน้ำตาล ทุกอย่างค่ะ แยมที่เราทำอ่ะ เขาจะไม่ใส่น้ำ ก็ใส่แค่ ผลไม้ที่เราจะทำกับน้ำตาลแค่นั้นค่ะ แล้วก็ตุ๋น ต้มไปเรื่อยๆเนาะ ตุ๋นไฟอ่อนๆ เดี๋ยวเขาก็ น้ำผลไม้ก็ออกมาเอง แล้วมันก็ จะมีน้ำอัตโนมัติเห็นไหมคะ ขาวใสเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่น้ำตาลนะคะ นี่ค่ะน้ำตาล ประมาณถ้วยตวงนี้ค่ะ ยายพรใส่ก็ประมาณสามร้อยกรัมค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ใครชอบหวานก็เพิ่มได้ค่ะ แล้วแต่นะคะ สูตรใครก็สูตรมันค่ะ อันนี้คือไม่ได้ใส่สารกันบูดนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยเราก็เปิดไฟค่ะ เปิดไฟแล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวมันก็จะละลายเองเต็มหม้อเกือบล้นออกมาเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะลดลงไปเหลือครึ่งหม้อแล้วค่ะ ถ้าเขาละลาย นี่จ้ะ ไปชมไปด้วยกันค่ะ ค่อยๆคนค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ากลัวไฟไหม้ก้นหม้อนะคะ แล้วก็แต่เราก็เปิดไฟขนาดกลางนะคะ เดี๋ยวเราก็เนี่ยเขี่ยเขี่ยไปพี่น้อง เดี๋ยวให้เขาร้อนก่อนข้างล่าง เดี๋ยวมันก็จะยุบลงไปค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่แค่น้ำตาล ถ้าถ้าใครจะใส่ไอ้นั่นด้วยก็ได้นะคะ ตอนสุกแล้วอ่ะ ใครมีอะไรนะ อบเชยค่ะ ผงซินนามอนอ่ะ เราก็ใส่ไปมันก็จะได้หอมๆค่ะ นี่ค่ะ นี่คนไปเรื่อยๆ แอปเปิลนะ ทำพาย ทำเค้ก ทำอะไรก็อร่อยค่ะ นี่ค่ะ เขาเริ่มร้อน เริ่มละลายแล้วค่ะ พี่น้องดูสิคะ ยุบลงไปแล้วค่ะ จากที่ล้นหม้อ นี่ค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนมันนิ่มอะค่ะ ถ้าใครมีเวลาก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ พี่น้อง แต่ว่ายายพรไม่มีเวลานะคะ ยายพรจะต้มไปนิดหน่อยประมาณ ยี่สิบ นาที ยายพรก็จะเอาเครื่องปั่น เครื่องบด เครื่องบดอาหารนะคะ มาบดค่ะ มันจะได้ช่วย จะได้ช่วยเวลาลดเวลาลงค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ เห็นไหม ก็รอให้เขานิ่มอีกนิดนึง ยายพรต้มประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ตุ๋นไปประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม เขาก็เริ่มซอฟต์ๆแล้วค่ะ นี่ง่ายๆค่ะ พี่น้องค่ะ เนี่ยเห็นไหม เปลี่ยนสีมานิดหน่อยแล้ว นี่ เนี่ย เริ่มแล้ว เริ่มละลายแล้วค่ะ เริ่มละลายแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะต้มไปอีกนิด เดี๋ยว ยายพรจะใช้อันนี้แล้วนะคะ จะใช้เครื่องบดแล้วค่ะ ใช้ที่บดนะคะ อันนี้ที่บดอาหาร นี่ค่ะ จะได้ช่วยประหยัดเวลา นี่ค่ะ ใครจะใช้มีอย่างนี้ก็ใช้อย่างนี้เลยนะคะ ไม่ต้องมายืนเป็นชั่วโมงเคี่ยวกลัวเขาจะข้น นี่ค่ะ มาบดไปเลยค่ะ ง่ายๆพี่น้อง นี่ เห็นไหม บดไปเลย เรียบร้อยพี่น้องเห็นไหมคะ เนียนแล้วเนี่ย เนี่ยบดละเอียดแล้วค่ะ โอเคแล้วแค่นี้พอแล้วจ้ะ เนี่ยเราก็จะมาต้มต่อพี่น้อง ตุ๋นต่อเคี่ยวต่อไปอีกสักห้านาทีก็พอค่ะ เนี่ย เราก็จะหนืดหนืดเริ่มหนืดขึ้นแล้วนะคะ เราก็ใส่แค่น้ำตาลกับแอปเปิลเลยค่ะ เพราะน้ำตาลนี้เหมือนเขาจะผสม อะไรอ่ะ มันสำหรับทำแยมโดยเฉพาะอะค่ะ นี่ค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ ถ้ามันเย็นนี้มันจะแข็ง มันจะเหนียวมาก ถ้าเราเคี่ยวไปเยอะกว่านี้ค่ะ เราเอาพอดีนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเทใส่ภาชนะนะคะ คือกล่องนี้คือสามารถทนความร้อนได้นะคะ กล่องพลาสติกเนี้ย กล่องแยมค่ะ นี่ค่ะ เทลงไปเลยค่ะ ใครมีขวดโหลก็ใส่ขวดโหลได้นะคะ เต็มพอดีเลยค่ะ เห็นไหมคะ เต็มกระปุกนี้ประมาณ หนึ่งกิโลครึ่งค่ะ กิโลครึ่งนะคะ กระปุกนี้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวไปตั้งไว้เขาแห้งเขาก็จะ อ่า เขาก็จะหนืดกว่านี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ปิดฝาเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวเราก็ไปเก็บ โอเคค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ